ลายฝนต้นหนาวเนาะนะครับบรรยากาศดีมากก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผมเฉดสีนะครับเดินทาง นะครับแคล้วคลาด เงินมาผ้าหลุดครับ ยินดี สวัสดีครับผมผมตูมตามตลาดพลอยแม่สอดครับผมจากช่อง Maesodgemsmarket นะครับวันนี้เรามา อุทยานแห่งชาติขุนพะวอครับผมแถวใกล้ๆแถวบ้านผมเพราะผมห่างจากอำเภอแม่สอดประมาณห้าสิบกิโลเมตรเป็นอุทยานแห่งชาติเล็กๆนะครับผมแต่ คุณภาพ แวะมาพักผ่อนเที่ยวกันได้นะวันนี้เรามีพลอยมาให้ดูด้วยเดี๋ยวเราไปรีวิวพลอยกันว่าวันนี้เราจะรีวิวพลอยอะไรกันนะครับผมเราพา เที่ยวไปด้วยครับดูพลอยไปด้วยครับผมนะครับอืมอ่ะเดี๋ยวผมไปถ่ายบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติให้เพื่อนๆดูก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งดูพลอยกัน ปลายฝนต้นหนาวเนาะนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ อืม
A few moments later.
ไปดูจุดชมวิวกัน จุดชมวิวครับผมนะครับนี่จุดชมวิวที่หนึ่งของขุนพะวอครับผมนี่นี่ดูบรรยากาศโอ้ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับผมวันนี้ฝนตกนะอากาศดีครับผม ถ้าไปน้ำตกก็ต้องเดินลงไปข้างล่างนู่นนะครับเดินไปข้างล่าง นู่นโหยอดเขาเลยเริ่มเต๋อเนี่ยเป็นหมดเลย โอเค เดินขึ้นเขาลงเขาหายเหนื่อยแล้วครับกลับบ้านพักกันดีกว่าไป หกโมงแล้วบรรยากาศเงียบมากนะครับอันนี้จะเป็นบ้านพักของเรานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศจะเงียบมากเรางดใช้เสียงดังนะครับ อืม ก็ นี่แหละครับผม รีวิวพลอยไปด้วยครับผมกินน้ำกินน้ำลำไยไปด้วยนะครับ นี่ เฉดสีก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผมเฉดสีนะครับผม แก้วกาบไหมทองนะครับผมสีจะออกเป็นแนวจักรพรรดินะครับสีทองแดงครับผมสีทองแดงนะ นี่ก็อารมณ์ประมาณอย่างนี้นะครับผม วันนี้มากับพี่แก้วโป่งขามอืม ไปทุกที่กับผมมาประมาณสิบปีละเม็ดนี้นะครับผมตั้งแต่ขึ้นแหวนก็สิบปีนะครับผม ไปเที่ยวไหนไปไหน ไปขายพลอยที่ไหนหรือว่าเดินทางอะไรผมพกไปทุกวันนะครับผมบางทีก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้ใส่ แต่ว่าจะพกไว้ในกระเป๋านะครับผมถือว่าเป็นของมงคลนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ช่วยปกป้องคุ้มภัยผมมาตลอดนะครับ แนะนำครับถ้าเผื่อเพื่อนๆมีแก้วโป่งขามในดวงใจอะไรก็ ขึ้นเรือนแล้วก็ เก็บไว้ เดินทาง นะครับแคล้วคลาดนะครับผม นี่ประมาณนี้เป็นแหวนมอนสลัก อ่าแหวนมอนสลักมือนะครับผม
สองทุ่มแล้วเฉดสีนะ
นี่ครับนี่
ฝนตกแล้วพวกเรากลับบ้าน
เจ็ดโมงครึ่ง จุดกางเต็นท์นะครับผม บรรยากาศดีครับผม วันนี้หมอกไม่มาครับแต่อากาศเย็นมากครับผม รายละเอียดของแหวนวงนี้นะครับผม เป็นทองเก้าสิบ น้ำหนัก หนึ่งบาทห้าสิบตังค์นะครับผมบาทห้าสิบนะครับผม ตัวแหวนจะเป็น แหวนทรงมอญนะครับผมงานจิวเวลรี่นะครับผมขึ้นงานแว็ก แว็กเทียนนะ อืม น้ำหนักของแก้วโป่งขามอยู่ที่สามสิบแปดกะรัตกว่าๆโดยประมาณนะครับผม พร้อมใบเซอร์ใบเซอร์นี่ก็สิบปีแล้วครับผม เก่าแก่เหมือนเหมือนคนเหมือนคนขายครับ <laughs> เหมือนเหมือนเจ้าของร้านครับผมนะครับ อ่า ก็อยากจะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมมูลค่าของแหวนวงนี้ก็ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทราคาเบาๆครับผม จบทริปหนึ่งคืนนะครับผมวันนี้เราก็กลับบ้านไปดูบอลกันดีกว่า วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับอุทยานแห่งชาติยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติ รักษาความสะอาดแล้วก็งดส่งเสียงดังนะครับผมอันนี้เป็นหัวใจหลักเลยช่วยๆกันนะครับผม ฝาก subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่อง Maesodgemsmarket ขอบคุณมากๆครับที่รับชมครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ พร้อมใบเซอร์นะครับใบเซอร์นี่สิบกว่าปีแล้วครับผมนะครับ ก็ ก็เงินมาผ้าหลุดครับ ยินดีที่ได้